ค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะขอเรียนเชิญอาจารย์ปรารภอิ่มนางนะคะในการที่จะกล่าวเปิดงานให้กับเรานะคะเพื่อเป็น พระพรแก่พวกเรานะคะปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ที่ ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้อง บ้านหนองแก่ใช่ไหมครับ ที่ได้มีโอกาสจะเฉลิมฉลองคริสต์มาสนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าในเวลาที่ผ่านมาเราไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันนานพอสมควร วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่โควิดก็ซาซาไปแล้วนะครับแม้จะมีอยู่บ้าง ก็ขอบคุณพระเจ้า ในเวลานี้นะครับให้เรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสถิตอยู่ท่ามกลางเรานะครับ ข้าแต่พระเจ้า พระบิดาที่รักของเราทั้งหลาย ในเย็นนี้เราทั้งหลายซึ่งเป็นบุตรของพระองค์ ได้สำนึกถึงพระคุณความรักขององค์พระเยซูเจ้าที่ทรงเสด็จลงมาในโลกเพื่อปลดปล่อยเราทั้งหลายให้พ้นจากการเป็นทาสของความบาป วันนี้เป็นวันที่เราทั้งหลายแสดงความชื่นชมยินดีและเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้กับเรา เราจึงขออัญเชิญพระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดสถิตที่นี่เป็นองค์ประมุขเป็นองค์ประธานท่ามกลางเราทั้งหลายให้บรรยากาศการเฉลิมฉลองในครั้งนี้เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเต็มไปด้วยพระพรและเต็มไปด้วยความสนุกสนานและเราจะได้รับเนื้อหาซึ่งพระเจ้าได้ทรงโปรดเตรียมไว้ผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ที่อธิบายให้เราได้เข้าใจว่าคริสต์มาสนั้นเป็นอย่างไรและที่เราทั้งหลายมาอยู่ร่วมกันเฉลิมฉลองทุกเทศกาลที่มาถึงเวลานี้ซึ่งเป็นเทศกาลในฤดูที่ทำให้เรามีความชื่นชมยินดีนี้เราก็ขออัญเชิญพระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดสถิตอยู่ที่นี่เป็นผู้ทำการท่ามกลางทุกคนและทุกกิจกรรมที่จะดำเนินไป ให้อยู่ภายใต้พระองค์ผู้ทรงเป็น ผู้ที่เราเชื่อและวางใจนั้นให้ทุกกิจกรรมนั้นออกมาดีเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นพรต่อเราทั้งหลายเราจึงอธิษฐานร่วมกันขอมอบเวลาต่อไปนี้ไว้ภายใต้การทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า เอเมน